คันแบบนี้นะครับพี่น้องเอาไปปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมพื้นที่โคกพื้นที่น้ำบ่ท่วมน้ำบ่หึมนะครับผมแล้วก็ห้ามใช้สารเคมีที่ผมบอกในข้างต้นนะครับผมจั่งใดก็ได้กินเห็ดแน่นอน
อืม ได้กินแน่นอน จักปีมันจั่งสิเห็นเห็ด
แม่นครับ สามปีครับ
สามปี
สามปีโดยประมาณหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่ในธาตุอาหารของพื้นที่อ่าดินของพี่น้องอาจจะมีสองปีก็มีครับ
ครับเอาง่ายๆว่าต้นไม้มันถ้าใหญ่เร็วก็คือได้กินเห็ดเร็ว
ครับ แม่นครับ
เพราะว่ามันเกิดตามรากฝอย
แม่นครับ
อื
อ่า
ม
แล้วก็ถึงต้นไม้มันสิบ่เติบโตหรือว่ามันสิแค่แก่นต่อจะให้ต้นท่อแขนนี่มันก็เกิดเห็ดคือกัน
โอ
ครับ
้
ขอให้แต่ว่าต้นนั้นๆมีเชื้อราเห็ด
โอ
ครับ
้
เกิดแน่นอนครับ
แน่นอนพร้อม
ครับ
ครับ บัดนี้พี่น้องเรานี่ โอ้ย ขี้คร้านเฮ็ด จะแม่นบ่มีเวลา
ครับ
มีต้นพร้อมส่งให้พี่น้องเราบ่บัดครับ
มีมีครับสำหรับต้นกล้าบ้านไร่สวนธรรมก็มี
สำหรับสายขี้คร้านครับ เอ้า
<laughs>
<laughs> เนาะ อยากปลูกแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับความหมายนะครับอาจารย์ข้าวปุ้นก็ได้นี่ครับ
ครับ อ่า
เป็นต้นไม้ที่เตรียมไว้ให้พี่น้องเรา
แม่นครับตัวนี้ก็คือลงเชื้อครบสี่รอบผมถึงจะส่งก็คือมีสองไซส์สองขนาด
อ้อ
บ่าวฉลาม <coughs> ขนาด
ขนาดใดแน่ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องครับ ต่อจากนะครับพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งนะครับ วิธีการเก็บดอกเห็ดนะครับ แล้วก็การวางเชื้อเห็ดแบบธรรมชาตินะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการนะครับ อ่า เปิดเผยความลับนะครับ ของขั้นตอนการขยายเชื้อเห็ด แล้วก็ให้พี่น้องเอาไปลงต้นยางนานะครับ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอาจารย์ข้าวปุ้นก่อนเนาะครับเนาะ อ่า อาจารย์ข้าวปุ้นสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมอ่าบ่าวข้าวปุ้นนะครับผมบ้านไร่สวนธรรมนะครับผมอ่า
อืม อืม ครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อีพี นี้นะครับ ที่เราเก็บดอกเห็ดมาเต็มตะกร้านี่ พาพี่น้องเรามาเฮ็ดเชื้อเห็ดลงต้นไม้
แม่นครับผมมื้อนี้จะเปิดสูตรเชื้อเห็ดนะครับผมในช่องบ่าวฉลามนะครับผมเพื่อแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับผมอ่าให้พี่น้องเฮานะครับผมผู้ใดที่สามารถอ่าหาดอกเห็ดแก่ได้นะครับผมได้ไปเฮ็ดอ่าเองเพื่อลดต้นทุนนะครับผมในการที่จะเฮ็ดพวกนี้เนาะถือว่าบ่าวข้าวปุ้นอ่าแบ่งปันพี่น้องเฮาครับ
ครับผม เราต้องมีวัตถุดิบอิหยังแหน่ครับ
วัตถุดิบ
มื้อนี้
อ่าหลักๆเลยนะครับผมที่ขาดบ่ได้ก็คือดอกเห็ดแก่บ่าวฉลาม
อืม
ครับเราใส่ดอกเห็ดแก่ที่พอดีที่อ่าสปอร์บ่โรยที่ผมบอกในอ่าอ่าคลิปนั้นเนาะคลิปนั้นไปแล้วนะครับผมอ่าที่สองนะครับผมสำคัญคือกันนะครับผมเจ้าปวกครับบ่าวฉลาม
ครับ จาวปลวก
แม่นครับเจ้าปวกไงนะครับผม
โอ้
อ่าในเจ้าปวกนะครับผมจะมีอ่าเชื้อราตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเชื้อราไมคอไรซานะครับผมอ่ามีประโยชน์อีหยังนะครับผมตัวนี้จะเป็นเชื้อราที่กระตุ้นระบบรากอย่างดีเลยนะครับผมเฮ็ดให้การแตกรากใหม่นะครับผมให้อ่าต้นไม้ต้นนั้นๆหาอาหารได้เก่งนะครับผมจะเฮ็ดให้ต้นไม้อ่างามนะครับผมจะเป็นส่วนผสมอ่าในการกระตุ้นเชื้อราเห็ดนำนะครับผม
อืม ครับ อืม
ส่วนที่สองเอาไว้ส่วนที่สามครับผมอ่าหลงข้าวแล้วพี่น้อง
<laughs> สาม อ่า
อ่าข้าวสุก นะครับผม ผมใส่ข้าวสุกนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นอาหารของเชื้อราหรือว่าสปอร์เห็ด
โอ้ เขาต้องมีอาหารกินนำ
นะครับ ต้องมีอาหารครับผม ถ้ามีอาหารเขาก็จะเกิดการขยายตัวได้
โอ
ครับ
้
อ่า ส่วนที่สี่ก็คือกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
นะครับผมหรือว่าจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ ที่เขาบ่ฟอกขาว จะบ่มีสารฟอกขาวนะครับผม
อืม อืม
อ่า มีอยู่ซ้ำนี่นะครับผม
ครับ
แล้วการผสมนะครับผม อัตราส่วน เดี๋ยวบ่าวข้าวปุ้นจะอธิบายให้แบบชัดเจนเลยนะครับผม
ครับ
อ่า นะครับผม ดอกเห็ดนะครับผม เอาคร่าวๆเนาะพี่น้อง จะสมหน่อยสมหลายก็แล้วแต่พี่น้องไปคำนวณเอานะครับผม อัตราส่วนเห็ดหนึ่งกิโลนะครับผม คร่าวๆนะครับ บ่ได้ชั่งดอกนะครับ อ่า เห็ดหนึ่ง หนึ่งกิโลนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นสูตรนะครับผมในการเฮ็ดเชื้อนะครับผม สูตรอย่างอื่น อ่า ของ อ่า ของผู้อื่นกับพี่น้องก็ลองไปศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบเอา ตัวนี้เป็นสูตรที่ผมเฮ็ดแล้วมันได้ผลในสวนผมนะครับ
อืม
อ่า เห็ดหนึ่งกิโล สมมติว่าเห็ดหนึ่งกิโลเนาะ
ครับ
ครับผม เจ้าปวกสักประมาณครึ่งกิโล
จาวปลวกครึ่งกิโล
แม่นครับ ขาวๆเด้อครับ บ่ได้ชั่งแบบอันนั้นนะครับ นี่สมมติว่าครึ่งกิโลเนาะครับ จากนั้นก็เอาข้าวสุกใส่ไปเลยครับ อีกครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แม่นครับ
โอ
ครับ
้
จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันก่อน เราค่อยไปเติม อ่า อ่า กากน้ำตาลทีหลัง หรือว่าเราจะเติมไปพร้อมเลยก็ได้ บ่ บ่มีผลอิหยังครับ
อืมจั่งใดก็จะไปอยู่ในอันนี้ถังนำกันแล้ว
อ่า ครับ คือเก่าครับผม แม่นครับ ขยำเลยพี่น้อง
โอ
ขยำให้มันเข้ากันนะครับ
้
แล้วก็ให้เห็ดมันแตกนำนะครับ
อืม ให้ละเอียดที่สุด ปั่นได้บ่ครับ อาจารย์ครับ
กะปั่นก็ได้ครับผม มีผลหรือว่าคุณค่าเท่ากัน
อ๋อ
สปอร์เห็ดก็อยู่ส่ำเก่าคือเก่าครับ
อืม จนกว่าจะผ่านการหมัก
แม่นครับ
บ่ครับ โอ้ คั่นให้ละเอียดครับพี่น้อง ให้มันคลุกเคล้าเข้ากันทั่วถึง
แม่นครับ ให้มันเข้ากันทั่วถึงครับ
อืม
ในตัว อ่า ดอกเห็ดมันก็จะมีสปอร์เห็ด
โอ้
ครับ
คือหอมแท้ครับ
หอมเนาะ
โอ้กินแล้วบัดนี้
ครับ ได้ครับ <laughs> ในตัวดอกเห็ดเขามีจะ อ่า มีสปอร์เห็ดอยู่แล้วนะครับผม เขาจะมาถูกกระตุ้นสปอร์เห็ดก็เพราะว่าเชื้อราจาก อ่า เจ้าปลวก
อืม
นะครับผม แล้วสปอร์จะเจริญเติบโตหรือว่าขยายก็ได้อาหารจากเขา
อืม
ครับ
เป็นขั้นตอนแบบนี้
แม่นครับ
โอ้
และมีกากน้ำตาลมาเสริมนะครับผม เพื่อเป็นอาหารอีกทางหนึ่ง
เป็นอาหารอีก
แม่นครับ กากน้ำตาลสิใส่อยู่ที่ประมาณ อ่า ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
แม่นครับ กะเอาครึ่ง ครึ่งกระป๋องปลากระป๋องก็ได้ครับ ต่อเห็ดหนึ่งกิโลนี่ครับ
โอ้ อืม
อ่า ผมก็สิใส่อยู่ประมาณนี้ ห้าสิบซีซี กะเอาเด้อพี่น้อง จากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเหมือนเดิม
โอ
ครับ
้
อ่า
มันก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะครับเนาะ
บ่ครับ ถ้าเราเข้าใจมันครับ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดยิบย่อยตอนที่เราไปหมักครับ บางเทื่อเราก็ต้องมาเปิดคายแก๊สมันครับ เพราะว่ามันจะมีแก๊ส
อืมเป็นเรื่องธรรมดาของการหมัก
ครับผม แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ แฮ่งหอมกว่าเก่าบัดนี้
หอมบ่ครับ
ป๊าด
คือจั่งข้าวผัดจั่งซี้
เนาะ
ครับ
มันคือแรงแท้ครับ คือฝนสิตกนำครับตอนนี้
<laughs> นะครับผม จากนั้นนะครับผม เฮามาเอาเข้ามาถังนะครับผม เอาเข้าถังเลยนะครับ
เข้าไปในถังเลย
เทเทใส่ถังก่อนครับ ถังหรือว่าภาภาชนะอิหยังก็ได้ที่มีฝาปิดเด้อพี่น้อง
โอ้
ที่ฝาสามารถปิดได้ครับ จากนั้นนะครับผม มากดกดไว้จั่งซี้ครับ อ่า ขยายเขาออกจั่งซี้ครับ
โอ้
อ่า ครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ฝา ปิดฝา
ครับ
เดี๋ยวผมขอฝาก่อนครับ
อืม
ปิดฝา ความแน่น
ครับ
ครับ ตั้งไว้ในอ่าที่ร่มนะครับผม อุณหภูมิปกติบ่ให้ถูกแดดครับ สามมื้อเฮามาเปิดเบิ่งนะครับผม
โอ้
ผมบ่ได้เฮ็ดไว้อ่าจำลองเนาะครับ อ่ามาเปิดเบิ่งพี่น้องเฮาจะสังเกต
อือๆ
ในพวกนี้เขาจะเดินใยขาวเต็มทั้งเบิดเลย
โอ้
สามวันนะครับ
สามมื้อเท่านั้น
แม่นครับ เขาจะเดินใยขึ้นมา เขาจะเห็นเชื้อราที่เขาขึ้นมากินอาหารกินข้าวสุกนะครับผม อ่า กากน้ำตาลที่ซอยในการเป็นอาหารของเขานะครับ มันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วบัดนี้สามมื้อแล้วเฮ็ดจั่งใดอีกนะครับผม
อืม ครับ
เติมน้ำสิบลิตร
เติมน้ำเข้าไปอีกสิบลิตร
แม่นครับ อัตราส่วนเห็ดหนึ่งกิโลต่อน้ำสิบลิตร
ครับ
ครับ ต่อน้ำสิบลิตรแล้วก็ปิดฝาไว้อีกนะครับผม
ครับ
เจ็ดถึงสิบวันใช้งานได้
อืม เรามีตัว
พอ พอ พอเจ็ดถึงสิบวันนี้ เดี๋ยวพาบ่าวสลามไปเบิ่งว่า
อา
มันสิขึ้นจั่งใด
โอ
ให้พี่น้องเราได้เบิ่งไปพร้อมกัน
้ ครับ มีตัวอย่างอยู่
แม่นครับ
เอ้า
อ่า ว่ามันจะขึ้นเชื้อราแนวใด ถ้าหลังจากแม่นครับ
เจ็ดถึงสิบวัน
หลังจากเราเติมน้ำตัวนี้มันได้ประมาณเจ็ดมื้อแล้วบ่าวสลาม
โอ้ เจ็ดมื้อเอามาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ครับ
เป็นแบบใดหอมอุ้ยห่วยหรือว่า
นี่มันจะขึ้นละยา ขึ้น ขึ้นเป็นใยเลยเด้
เป็นใหญ่เลยบ่ครับนี่
แม่นครับ ขึ้นเป็นใยเลย อ่า
อืม
บ่าวฉลามกับโฟกัสให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำแน่ เดี๋ยวผมจะเปิดหลายๆทางให้เบิ่ง
โอ้ เป็นเส้นนี้
แม่นครับ คือเชื้อราที่เราเห็นอยู่ในอ่าระบบรากบ่ของต้นที่มันเกิด
โอ้ คือกันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ <coughs> นี่คือมันเป็นเชื้อรา ถ้าเราเก็บไว้นานเกินไป มันจะกลายเป็นสีเขียวบัดนี้
แหน่ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
จากเชื้อรามันจะกลายเป็น อ่า เป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นจุลินทรีย์
อืม คนละโตกัน
มัน แม่นครับ มันจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วบัดนี้
โอ้
ครับ ก็เราต้องเอาไปใช้ก่อนก่อนที่มันจะเป็นปุ๋ย และเชื้อราตัวนี้มันจะไปเจริญเติบโตในระบบรากต่อไป อาศัยน้ำเลี้ยงจากระบบรากกิน
อ๋อ
เพื่อเป็นวัฏจักร เป็นหยังเชื้อราเห็ดมันถึงอยู่กับต้นไม้ได้เป็นร้อยปีสองร้อยปีแล้วก็มีเห็ดเกิดอยู่จั่งซั้นในหน้าฝนทุกๆปี
เพราะมันเป็น
ครับ
มีชีวิตเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เป็นการขยายเชื้อหรือว่าเลี้ยงเชื้อซื่อๆโดยที่เราจะจะเฮ็ดข้ามปีไว้ได้บ่บ่ได้นะครับ บ่ได้
โอ้
เต็มที่อยู่ที่ผมเก็บสถิติไว้อยู่ที่ประมาณสองเดือนกว่าๆแม่นครับ
สองเดือนเราต้องนำไปใช้แล้ว
นี่ถังหนึ่งปลาฉลาม
โอ้
ครับ
ขอจักถังได้บ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ได้ครับ มูลค่าหลายอยู่ครับ
โอ้ มูลค่าหลายบ่ครับนี่
แม่นครับ ในถังนี้นี่ผมใส่เห็ดอยู่ประมาณ อ่า ต่อต่อหนึ่งถังอยู่ประมาณสัก อ่า สี่สิบกิโล
โอ
ครับ พี่น้องว่า
้
อ่า ว่าวข้าวปุ้น อ่า ต้นไม้เจ้ามีอยู่ส่ำนี้เจ้าเอาเห็ดมาแต่ไส ผมสิตอบว่า อ่า ผมสั่งเห็ดมากกว่าปีละสามตัน จากป่าธรรมชาติข้างนอก โดยอ่า
อืม
เป็นสายพันธุ์เห็ดระโงกสีเหลืองทั้งเบิด
อืม
เพื่อจะเอามาเฮ็ด
แล้วก็กับส่วนหนึ่งกับ
ครับ
กับ
มาจากสวนเจ้าของ
อืม พี่น้อง
ครับ
เราที่เอาต้นไม้ไปปลูกแล้วได้ผลตั้งแต่เริ่มแรก
แม่นครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป
อืม
อ่า ลงละเอียดยิบย่อยให้อีกก็คือ อ่า มีพี่น้องเขาถามว่า อ่า เฮาสิลงต้นกล้า เฮาจะลงแบบใด
เอ้า
พี่น้อง
เฮ็ดให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้บ่ครับมื้อนี้
อ่านะครับผม ขวดหนึ่งที่ซื้อไปจากบ่าวข้าวปุ้นนี่ อ่า ขวดหนึ่งนี่ลงต้นกล้าได้ส่ำใด
เออ
พี่น้องผม ผมจะอธิบายนะครับผม
ตัวนี้เราเปิดแบบมี มี เปิดแบบอากาศเข้าจั่งซี้ บ่ บ่มีหยัง บ่มีปัญหาบ่ครับ
บ่มีครับ เพราะว่าอันที่จริงแล้วมันจะเกิดการควบแน่น มันจะเกิดการอบอ้าวหรือว่ามีแก๊ส อ่า ในระหว่างเจ็ดมื้อนี่เราควรที่จะมาเปิด อ่า สองมื้อมาเปิดเทื่อหนึ่งเพื่อคายแก๊สแล้วก็ปิดฝาเข้าคืน
ตัวนี้บ่มีผลเกี่ยวกับเชื้อโรคอยู่นำอากาศอิหยังทั้งสิ้น
บ่ครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเชื้อราที่อยู่ในระบบรากที่เห็ดมันเกิดมันก็ถืกอากาศของมันอยู่แล้ว
อืม อื
ครับ
ม ๆ ๆ
ตัวนี้แค่เรามาควบแน่นให้มันเกิดความอบอ้าว ถ้ามันเกิดความอบอ้าวแม่นบ่ล่ะ มันถึงน้ำถึงหยังนะครับผม เชื้อรามันจะเดิน เชื้อราที่จะก่อให้ อ่า มันจะก่อให้เกิดเชื้อรานี่มันต้องถืกความชื้นครับ โดยปกติแล้ว
โอ้
อ่า ครับ
ครับ ๆ อืม
โดยปกติแล้วอ้างอิงมาจากไสอ้างอิงมาจากเป็นหยังเห็ดมันคือเกิดหลังจากฝนตก
โอ้แม่นอีหลีครับ
เพราะว่ามันถืกความชื้น มันถืกน้ำ เชื้อรามันจึงเกิดการเจริญเติบโตได้
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้
แล้วมันก็เกิดเป็นเห็ดได้นั่นเอง
อ๋อ
ครับผม เดี๋ยว อ่า ผมจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับผมขั้นตอนและวิธีในการลงต้นกล้านะครับผมนี่คือ
ครับ
อ่า เชื้อเห็ดนะครับผมหนึ่งขวดนะครับผมถ้าลงต้นกล้านี่ผมแนะนำให้ผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
แม่นครับ เพราะว่า อ่าถ้าบ่ผสมน้ำต้นกล้าเฮาอาจจะบ่แข็งแรงพอนะครับผมมันจะเฮ็ดให้ต้นกล้าของเฮาอ่าตายได้หรือว่าสลบได้
อืมมัน
ครับเป็นผลมันมันเข้มข้นโพด
มันเข้มข้นโพด
แม่นครับ
แล้วก็เป็น ข้อดีที่พี่น้องต้องได้ลงหลายรอบนำ เพราะว่าขวดหนึ่งเอาไปเพิ่มก็ได้อีกมาอีกขวดหนึ่ง
แม่น สิได้อยู่ประมาณสี่สิบต้นต่อรอบ
ต่อรอบหนึ่ง
หนึ่งขวดครับสำหรับลงต้นกล้านะ
อ๋อ
อัตราส่วน
ครับ
นะครับผมอ่าถ้าต้นที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับผมปีหนึ่งสองปีก็อ่าขวดหนึ่งนะครับผมปีหนึ่งเนี่ยขวดหนึ่งอ่ะมันจะลงได้อ่าสี่ต้น
อืม สี่ต้นเลย
แม่นครับสี่ต้นโดยที่บ่ต้องผสมน้ำ
โอ้
ครับอ่าต้นนั้นขาวๆเนาะเดี๋ยวเอาต้นหยอดต้นกล้าก่อน
ครับ
ครับ
จั่งใดครับนี่
หยอดต้นกล้า
อายุเท่าใดครับต้นกล้าบัดนี้
ต้นกล้าตัวนี้นะครับผม
เริ่มแต่แทงรากได้เลยบ่ครับ
แม่นครับผมลงได้ตลอดครับผมเริ่มตั้งแต่แทงรากนะครับผมอัตราส่วนก็คือค่อยๆลงอ่าเบิ่งความแข็งแรงของต้นกล้าเป็นหลัก
อือ ๆ
นะครับผมอ่าตัวนี้ต้นกล้าตัวนี้จะประมาณขามปีแล้วนะเมล็ดพันธุ์ของปีที่แล้ว
โอ
ครั้ บมันถึงสูงขนาดนี้นะครับผมการลงเชื้อก็คือควรที่จะรดน้ำพวกนี้ให้ชุ่มก่อน
ครับ
อ่าครับบ่ควรที่จะให้มันแห้ง
อ๋อ
เพราะว่าหามันแห้งถ้าเราหยอดไปปุ๊บนี่มันจะไปลวกระบบรากเพราะว่าในตัวตัวเชื้อราเห็ดของเรามีความร้อน
อืม
ครับมีความร้อนอ่าจากนั้นรดน้ำแล้วปุ๊บเราจะหยอดลงประมาณนี้เด้อครับต่อรอบ
อืม เสียดายมันเสียดายมัน
อ่า
มันเหี่ยเดะ
เนี่ยครับต่อรอบ
<laughs>
แล้วพี่น้องผมคันหยอดแนวนี้ระบบรากบ่สามารถกระดุกกระดิกออกจากถุงใด
เออ
จังใดมันก็ติดพี่น้อง
จั่งใดก็ติด
แม่นครับแล้วก็ผมซ้ำให้สี่รอบนี่ก็คือจังใดก็ติดครับ
เป็นข้อเด่นของบ้านไร่สวนธรรมของเรา
แม่นครับ
สี่รอบ
สี่รอบครับถ้าบ่ครบสี่รอบผมบ่ส่งอยู่แล้ว
โอ้ มีเบอร์โทรบ่ครับ
อ่าเบอร์โทรศัพท์บ่ครับ
ครับ
โอ้โทรศัพท์ผมสิบ่ตายอีกบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาครับเบอร์โทรศัพท์อ่าอ่าคันโทรบ่ติดก็โทรซ้ำๆหลายๆเทื่อเอานะครับผมโทรแล้วบ่มีคนรับเนาะ
อืม ครับ
อ่าศูนย์เก้าสามสาม
อืม
หกหนึ่งสอง
ครับ
ห้าหนึ่งสอง
ครับ
ครับและช่องทางเพจ Facebook ก็บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมอ่า YouTube ก็บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรม
อืม โอ้
ครับ
ครับ
นี่คืออ่าวิธี
ครับ
นะครับผมในการหยอดเชื้อนะครับผมแล้วอ่าหยอดเชื้อสี่รอบนี่เฮาจะเว้นจักมื้อ
ครับ
นะครับผมสองวันขึ้นไป
สองมื้อขึ้นไป
แม่นครับจะอ่าสองมื้อ
ค่อยมาซ้ำอีก
อ่าสองมื้อแล้วค่อยมาซ้ำอีกสองมื้อค่อยมาซ้ำอีกหรือว่าเฮาบ่อ่าสะดวกสามมื้อหรือว่าสี่มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งค่อยมาซ้ำอีก
ขอแต่ว่ามากกว่าสองมื้อ
แม่นครับขอให้ว่าจะมากกว่าสองมื้อแล้วก็พี่น้องสิลงจักรอบอยากได้เชื้อราหลายก็ลงหลายๆรอบลงมากกว่าสี่รอบได้บ่ได้ครับ
อืม ครับ โอ้
อ่า
บัดนี้ขวดหนึ่งนี่เราขายขวดจักบาทครับ
อ่าขวดละร้อยครับผม
ขวดละหนึ่งร้อยบาท
แม่นครับอ่าก็ถ้าห้าขวดนี่ผมจะแถมขวดหนึ่ง
อ๋อ โอ้ นี่คือโปรโมชันแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
จากทางสวนบ้านไร่สวนธรรมเนาะ
เข้มข้นแน่นอนครับผมมีดอกเห็ดลอยลงลงลงไปในขวดพุ่นล่ะครับ
โอ้ อันนี้นี่พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องได้ความรู้ตัวนี้ก็สามารถเอาไปเฮ็ดเองก็ได้ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ความ
แม่น
อ่า เชื่อมั่นเชื่อถือนะครับก็
ครับ
สามารถเอานำอาจารย์กระปุ่นได้ เพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อที่เข้มข้นแล้วก็พี่น้องก็เอาไปผสมน้ำได้อีก
ครับ แม่นครับหนึ่งต่อหนึ่งในการลงต้นกล้าครับ
เนาะ หนึ่งต่อหนึ่ง อืมลงไปสิบรอบพุ่นละเฮาพี่น้องครับบัดนี้เออ
<laughs> คันแบบนี้นะครับพี่น้องเอาไปปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมพื้นที่โคกพื้นที่น้ำบ่ท่วมน้ำบ่หึมนะครับผมแล้วก็ห้ามใช้สารเคมีที่ผมบอกในข้างต้นนะครับผมจั่งใดก็ได้กินเห็ดแน่นอน
อืม ได้กินแน่นอนจักปีบัดจั่งสิเห็นเห็ด
แม่นครับ สามปีครับ
สามปี
สามปีโดยประมาณหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่ในธาตุอาหารของพื้นที่อ่าดินของพี่น้องอาจจะมีสองปีก็มีครับ
ครับเอาง่ายๆว่าต้นไม้มันถ้าใหญ่เร็วก็คือได้กินเห็ดเร็วเพราะว่ามันเกิดตามรากฝอย
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
อื
อ่า
ม
แล้วก็ถึงต้นไม้มันสิบ่เติบโตหรือว่ามันสิแค่แก่นต่อจะให้ต้นท่อแขนนี่มันก็เกิดเห็ดคือกัน
โอ
ครับ
้
ขอให้แต่ว่าต้นนั้นๆมีเชื้อราเห็ด
โอ
ครับ
้
เกิดแน่นอนครับ
แน่นอนพร้อม
ครับ
ครับบ้านนี้พี่น้องเฮานี่โอ้ยขี้คร้านเฮ็ดจะแม่นบ่มีเวลา
ครับ
มีต้นพร้อมส่งให้พี่น้องเฮาบ่บัดครับ
มีมีครับสำหรับต้นกล้าบ้านไร่สวนธรรมก็มี
สำหรับสายขี้คร้านครับเอ้า
<laughs>
<laughs> เนาะอยากปลูกแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับความหมายนะครับอาจารย์กระปุ่นก็ได้นี่ครับเป็นต้นไม้ที่เตรียมไว้ให้พี่น้องเฮา
ครับ อ่า แม่นครับตัวนี้ก็คือลงเชื้อครบสี่รอบผมถึงจะส่งก็คือมีสองไซส์สองขนาด
อ้อ
บ่าวสลาม <coughs> ขนาดอ่าอ่าสามสิบสี่สิบเซนนี่ก็ต้นละยี่สิบห้าบาทครับขนาดอ่าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเซนก็จะต้นละสามสิบบาท
ขนาดใดแน่ครับ อืม โอ
ครับมีอ้ยู่สองราคา
ครับ
นะครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้แต่ว่าคิวสิโดนแหน่เด้อจักหน่อย
อืม คิวสิโดนแน่
แม่นครับของดีก็ต้องอ่าผมก็อยากเฮ็ดของดีๆเนาะก็ใช้เวลาในการลงนะครับผมแล้วก็คิวที่อ่ามีอยู่แหน่อยู่ครับ
อืม ครับถามว่าเอาต้นไม้ที่มาให้พี่น้องเห็นอยู่นี่ถามว่าจะได้เงินบ่อยากได้เงินอยู่นะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องให้มีคุณภาพนะครับต้องให้มันเต็มสูบอีหลีเพิ่นจั่งสิปล่อยให้
แม่นครับ แม่นครับ
ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับพี่น้องครับก็ต้องโทรมาจองก่อน
ครับ
นะครับติดต่อสอบถามนะครับ
ครับ
หรือผู้ใดสะดวกเฮ็ดเองก็สามารถเอาตามที่คลิปบ่าวสลามนะครับถ่ายทอดจากอาจารย์กระปุ่นไปปฏิบัติได้นะครับเฮ็ดมีทั่วไป
ครับ
ขึ้นอยู่กับความขยันเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนะครับ
แม่นครับ
บัดนี้เฮาสามารถปลูกนะครับผสมผสานเกี่ยวกับไม้อย่างอื่นได้บ่ครับ
ได้เลยครับผมไม้ป่าอย่างอื่นได้เลยหรือว่าไม้ผลได้เลยเพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันเกิดจากระบบรากของต้นยางนาต้นนี้ครับบ่ได้เกี่ยวกับต้นอื่น
อืม อ๋อ
ครับ ก็เรื่องแสงก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม้อย่างอื่นมันคุมเราควรจะแต่งกิ่งหรือว่าบริหารจัดการให้มันมีแสงรำไร
โอ
แค่ส่ำนี้ได้เบิดเลยครับจะปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอิหยังก็สร้างครับ
้ ครับ
ได้เบิดครับ
อืมแสดงว่าเขาถูกล็อกไปแล้ว
แม่นครับ
<laughs>
ว่ามันต้องเกิดในชนิดนี้ในไม้ตระกูลวงยางเช่นต้นตะเคียนต้นกาบากต้นยางนาเต็งลังชาดอ่าสะแบงต้นอ่าไผ่ยอมต้นกุ้ง
อืม
ครับ
โอ้เป็นตาออนซอนแฮงนะครับเอาไปปลูกก็สองถึงสามปีแต่ว่า
แม่นครับ
เอ่อ เริ่มต้นที่สามปีก็เห็นผล
แม่น ครับ
ส่วนใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แล้วก็อยู่กับเฮาแบบยาวๆพี่น้อง
อืม ครับ
บ่ตัดต้นไม้ถิ้มก็คือเป็นร้อยปีแล้วบ่าวฉลาม
บัดนี้พี่น้องเราเห็นช่องทางจั่งซี้แล้ว อู้ ถ้าเกิดเห็ดหลายหลายนี่ อยากมาเป็น partner อยากเอาเห็ดมาขายให้อาจารย์ข้าวปุ้นนี่ มันสิเป็นไปได้บ่ครับ รับซื้อบ่
ผมยินดีครับ
ยินดีเลย
ยินดีครับ เพราะว่าตอนนี้คือดอกเห็ดผมก็ยังบ่เพียงพอที่จะมาเฮ็ดเชื้อให้พี่น้องผม แล้วก็พี่น้องผมที่สั่งผมในออนไลน์บอกว่าอยากกินเห็ด อ่า ดอกตุ้มๆดอกจุ้มๆพอที่สิเอาไปอ่าประกอบอาหารนี่ทางบ้านไร่สวนธรรมยังบ่มีส่งให้อ่าพี่น้องที่เพิ่นอยากกินเนี่ยพอดอกอยู่
อื
ครับถ้าบ่มีช่องทางหรือว่าการตลาดผมยินดีรับทั้งเบิดเลย
ม โอ้ทั้ง
ครับ
ทั้ง ทั้งอ่อนทั้งแก่
แม่นครับ
ครับ รับซื้อเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
นี่ช่องทางการตลาดก็เห็นแล้ว แต่ว่าเว้าถึงเห็ดเนาะ ผู้ใดก็อยากกินล่ะยามมันมีมันก็
ครับ แต่ว่าผมว่าบ่ฮอดผมดอกผมว่า
บ่คู่กัน บ่
แค่ในหมู่บ้านชุมชนของพี่น้องซุมื้อนี้ก็แทบสิบ่มีเห็ดขาย
อืม
ครับ เอาขายในราคาที่ย่อมเยาสองร้อยสามร้อยแล้วแต่พื้นที่ส่ำนี้ผมว่าเฮาอยู่ได้แล้วก็ต้นทุนที่เฮาบ่มีเนาะ
ครับ
ผมว่าอยู่ในหมู่บ้านชุมชนก็บ่พอกันนะ
ตรงนี้เป็นการลงทุนนะครับ ครั้งแรกทีเดียวก็คือแล้วเลย
แล้วเลยครับ
อ๋อ เอา เอา เดี๋ยวขอถามอีกครับ อันที่ว่าลงเชื้อช้ำ
ครับ
ซ้ำไปนี่ <laughs> เออ ลิ้นก็สิพันกันมีอันเดียวก็ได้ หลังจากเราปลูกไปแล้วนี่ คำว่าซ้ำนี่ต้องไปซ้ำตอนเราปลูกอีกนำบ่ครับ
อ่า ตัวนั้นเราจะซ้ำบ่ว่าติ
ในกรณีแบบนี้
อ่า ซ้ำได้ครับผมยิ่งเป็นผลดี
อืม
การที่เราลงเชื้อเห็ดบ่อยๆในระหว่างที่เราปลูกไปแล้วได้บ่ดีบ่ผมว่าดีมากๆนะครับ
อ่า
อ่า แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มีทุนนะครับผมบ่ลงซ้ำก็ได้ มันจะค่อยอ่าสะสมไปเรื่อยๆดอกนะครับผมแต่ว่าอัตราในการเกิดมันอาจจะเกิดช้าหรือว่าบางต้นจะมีบางต้นแม้สิลงสี่รอบก็ช่างมันอาจจะบ่ติดก็ได้นะครับผมแต่ว่าอ่าสมมุติว่าพี่น้องซื้อไปห้าสิบต้นจั่งซี้แม่นบ่ครับผมเป็นไปบ่ได้ที่มันจะบ่ติดทั้งห้าสิบต้นเลย
อืม โอ
ครับแล้วก็มันอาจจะบ่ติดอยู่ประมาณห้าต้นแม่นบ่แต่ว่าถ้าเราไปปลูกอยู่ในแปลงรวมกันแล้วจั่งใดมันก็ลามไปหากันเบิดอยู่แล้ว
้ ครับ อืม
ครับ
ครับผม อ่ะ แล้วสำหรับพี่น้องเราอยากจะเอาไปปลูกพื้นที่ตัวใดครับ เหมาะสมสำหรับต้นกล้า เราต้องเอาไปเลี้ยงไปก่อนบ่ หรือว่าเอาไปแล้วก็ปลูกได้เลยครับ
อ่าเช็กเบิ่งความแข็งแรงของต้นครับถ้าต้นมันบ่เฉาครับไปฮอดแล้วต้นมันบ่เฉาก็สามารถปลูกได้เลยถ้าต้นมันเฉาแหน่จักหน่อยเราพี่น้องเรารดน้ำไว้จักสองสามมื้อต้นมันชื้นขึ้นมาแล้วเราก็สามารถไปปลูกได้เลย
อื
ครับ
ม ครับ
อ่า
ตัวที่เราลงเชื้อเห็ดนี่ถ้าเราบ่มีโอกาสได้ปลูกนี่เราย้านเราอยากได้ไปปลูกแต่ว่าบ่มีเวลาปลูกนี่มันสามารถที่จะอยู่ข้ามปีในแบบในเบ้าในถุงได้เลยบ่ครับ
ได้ครับผม อ่า เราเลี้ยงไว้คือจั่งไม้
อืม
อ่า ที่เราเพาะชำไว้โดยปกติเลย
โอ
ครับผ้ม เชื้อราเขาก็อยู่ในหั้นล่ะ เหมือนกับเราฝากเชื้อราเขาไปแล้ว
ครับ
ครับเรามีเวลาว่างมื้อใดเอาไปปลูกมื้อละสิบต้นห้าต้น
อืม
จั่งซี้ก็ได้
หรือบ่อยากเลี้ยงเปลี่ยนถุงให้เขาใหญ่ขึ้นไป
ครับ แม่นครับ
ก็ได้คือกัน
แม่นครับ
เขาก็จะอยู่หั้น
แม่น
โอ้ แฮ่งเฮ็ดให้ต้นกล้าเขาแข็งไปอีกเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
แล้วสามารถที่จะปลูกช่วงหน้าแล้งก็ได้ ถ้าต้นถ้าต้นไม้ต้นกล้าเรามันแข็ง
แม่นครับ แม่น
แต่ก็ยังเห็นอยู่นี่ก็เหมาะสำหรับหน้าฝนก็มาถึงแล้วก็ปลูกได้เลยเนาะครับหน้าฝน
แม่นครับปลูกได้เลยครับ ตัวนี้ผม อ่า เลี้ยงแดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถามว่าแข็งแรงปลูกเกิดแล้วบ่เกิดครับ
อืม
ถ้าปลูกช่วงนี้ครับ
อืม
จั่งใดก็รอดครับ แต่ว่าเราต้องไปดูแลในหน้าแล้ง
ครับ
เพราะว่าหน้าแล้งปีนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะแล้งแล้วก็ร้อนแรง
อืม
ขนาดต้นไม้ใหญ่ยังตายครับ ต้นไม้น้อยเราก็ต้องช่วยเขาแหน่
โอ้
โดยการคลุมฟางแล้วก็รดน้ำครับเกี่ยวข้าวออกพี่น้องเรามีฟางมีหยังเอาขึ้นคลุมเลย
อ๋อ ครับ โอ
อ่า มันจะเฮ็ด้ ให้หน้าดินของเราน่ะ มันเก็บความชุ่มชื้นได้นานนะครับผม และอัตราการรอดมันจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม
อืม
ครับ
เอ้า มีเรื่องหนึ่งครับ ผมอาจจะแถ ถามแทนพี่น้องเนาะ
อืม
พี่น้องเรานี่เพิ่งจะมาเห็นคลิปนี้แล้วก็เพิ่งจะได้รู้ว่า อ๋อ มันต้องปลูกตั้งแต่น้อยแล้วใส่เชื้อเห็ดแต่น้อย
แม่น
แล้วพี่น้องเราหลงปลูกไปแต่โดนแล้วจั่งสิให้มันเกิดเห็ด บาดมันบ่เกิดจักเที่ย สี่ปีห้าปีผ่านไปแล้ว สิเข้าบางต้นก็หกเจ็ดปีไปแล้ว มีวิธีแก้ไขปัญหานี้ให้พี่น้องเราบ่ครับ มีช่องทางบ่
ถ้า สี่ปีห้าปีไปแล้วค่อนข้างที่จะลง อ่า เชื้อเห็ดแล้วมันติดยากครับ ผมใช้คำว่าห้าสิบห้าสิบอาจจะติดหรือว่าอาจจะบ่ติดเลย มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาต้นกล้าที่มันมีเชื้อเห็ดนี่ไปปลูกแซม
อืม แซมเอา
ครับ ถ้าระยะห่าง อ่า ที่เรา อ่า ปลูกต้นไม้มันใหญ่แล้วน่ะ มันระยะห่างพอมีหม้องแทรกหม้องหยังที่ต้นไม้มันสิขึ้นได้ เราใช้วิธีเอาต้นนี้ไปแทรก
อืม
เพื่อให้ต้นนี้มันเติบโตไปปุ๊บเห็ดมันออกปุ๊บ
อืม
แล้วก็เชื้อราจากต้นนี้ไปขยายใส่กับระบบรากของต้นใหญ่
อืม
ครับ นี่คืออีกหนึ่งวิธี
ครับ
ครับ
โอ้ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เราก็สามารถที่จะต้นไม้มันหกเจ็ดปีไปแล้วก็รอไปอีกจักสามปีนะครับสำหรับต้นน้อยเอาไปปลูกแล้วต้นใหญ่ก็ตัดออกไปเลยก็ได้
แม่น ครับ ก็เราค่ะ
เป็นการได้ใช้เนื้อไม้สำหรับต้นที่ปลูกก่อน
แม่นถ้าต้องการที่ ที่สิใช้เนื้อไม้เราก็บริหารตัดออกไปใช้แล้วเอาต้นไม้ต้นนี้ไปปลูกใส่แซม
อืม ครับ
ครับ
โอ้ ถ้ามีพื้นที่ว่าง
แม่น
นะครับ พี่น้องครับก็เป็นข้อดีนะครับเด้อ แม้กระทั่งพื้นที่ที่ปลูกที่ได้ก็ ก็ ก็ปลูกได้คือกันเนาะ
แม่นครับ
อืม เราเปิดแสงให้เขาแล้วก็เอาต้นน้อยไปปลูก
แม่น
พอต้นใหญ่ถูกตัดออกไปมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นป่าเห็ดไปเลย
ครับ แม่นครับ
อ๋อ แสดงว่าบ่มีส่วนที่ผิดที่ถูกเพียงแต่ว่ามันจะเป็น
อ่า
อ่าระยะเวลาแค่นั้นเองเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
การปลูกต้นไม้ดีเบิดนะครับอืม
ดีเบิดครับ อ่า
ครับ
ถึงบ่มีเห็ดแต่ก่อนก็ยังดีนะ
โอ้
ผมว่า อ่า ก็ยังมีคนปลูก เพราะว่า เพราะว่ารัก เพราะว่ามัก เพราะว่าอยากสร้างป่าครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ผมมองถึงว่าเราสร้างป่าแล้วเราต้อง
อืม
มีอิหยังที่ว่ามันเป็นผลพลอยได้
ครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็เฮ็ดเรื่องเห็ดแล้วมันก็ตอบโจทย์เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับผมบ่อยากให้พื้นที่ป่าที่เราปลูกมัน
อืม
อ่า อ่า มันได้ประโยชน์น้อย
ครับ
กว่าที่เราที่จะใช้ไม้ เราควรที่จะได้ประโยชน์ ในการเก็บเห็ดในระหว่างที่เราต้องการที่จะใช้ไม้
ครับ
ครับ
เทิงความสุขเทิงแหล่งอาหารเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ได้ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลแล้วครับผม
โอ้ โอ้เป็นเงินอีกบัดนี้เนาะครับพี่น้อง
อา แม่นครับ
ยอดไลค์กินได้นี่นะครับในเป็นในยุคที่ยอดไลค์กินได้แล้วเนาะอาจารย์กำพลเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเอาสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องเฮานะครับสำหรับ
อา
การนะครับ อ่า ปลูกป่าปลูกเห็ดเฮานี่ครับ
อ่า ผมอยากฝากให้พี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผม โดยพื้นที่ตัวนี้ผมแม่นผมผู้เดียวแรงเดียว อยากจะเปลี่ยนโลก อยากจะสร้าง อ่า เขาเอิ้นว่าทรัพยากรหรือว่าความสมดุลของประเทศมันก็บ่สามารถสร้างได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ของผมก็อจหนึ่ง ผมก็สามารถปลูกในพื้นที่ที่อจของผมได้แค่นั้น ถ้าพี่น้องผมช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม
อืม
พื้นป่ามันสิเกิดเต็มประเทศของเราเลยนะครับผม ความอุดมสมบูรณ์เก่าๆมันก็สิเริ่มกลับคืนมา อาหารที่เราหายออกจากพื้นที่ของเรา มันสิเริ่มกลับเข้ามา สิ่งพวกนั้นเราแทบจะบ่ได้ลงทุนกับมันเลยนะครับผม นั่นคือ ที่สุดของ ความสุขพี่น้อง
โอ้
อ่า ฝากพี่น้องนำแหน่นะครับผม ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างนะครับผม ตัวนี้ก็คือผม ใช่ครับผม อาจจะเป็น ผมอาจจะมีรายได้ในการขายต้นกล้า ตัวนี้ผมยอมรับ
อืม
อ่า ครับผม แต่ว่าลึกๆของผมอีหลี อุดมการณ์ของผมอีหลี ก็คือผมอยากให้พี่น้องเราช่วยกันปลูกต้นไม้ ในเมื่อพี่น้องเราอยากได้ดอกเห็ดแล้วนะครับผม
อืม
ผมหวังว่าทุกคนจะดูแลต้นไม้ที่ ไปปลูกน่ะอย่างดี
ครับ
ครับ แล้วผมว่าแนวทางนี้ป่ามันจะเกิดขึ้นเต็มทั่วประเทศเลย
โอ้
บ่าวฉลาม
นี่คือความตั้งใจนะครับ
แม่นครับ
ถ้าบ่ตั้งใจนะครับบ่บอกสูตรเคล็ดลับแบบนี้นะครับการวิธีการขยายเชื้อการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ
แม่นครับ บ่มีผู้ใดเขาบอกอิหยังง่ายง่ายเดะครับ
ให้มาซื้อเอาโลดเนาะครับเนาะถ้าเขา
แม่นครับ
ต้องการ อ่าแค่รายได้แต่ตัวนี้ต้องการให้พี่น้องเฮานะครับบ่จำเป็นต้องมาเอาอยู่นี่ก็ได้นะครับมี
แม่น
วิดีโอมีความรู้ในคลิป
ครับ
นะครับอ่าของพี่น้องเฮาที่ถ่ายทอดออกไปนี่
ครับ
จากบรรลัยสุธรรมก็ไปเฮ็ดได้นะครับ
ครับ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงหาทางเอานะครับถ้าผู้ใด
ครับ
อ่าชื่นชอบนะครับอยากอุดหนุนอยากให้กำลังใจก็มาอ่าสนับสนุนบ่าวกระปุ่นได้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามก็จะขึ้นนะครับเป็น
ครับผม
ช่องทางติดต่อแล้วก็เพจเด้อครับพี่น้องครับ อ่า สุดท้ายก็ อ่า ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นนะครับ
ครับ
พี่น้องครับ กับอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่า ระวังเพจปงเพจปลอมนะครับ การ อ่า มิจฉาชีพซุมื้อนี้เขาก็เปลี่ยนรูปแบบหลากหลายนะครับ
ครับ
ให้พี่น้อง
ครับ
อ่า ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ อ่า เจ้าของแท้นะครับ ต้องเป็นบ้านไร่สวนธรรมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝนสิไล่ดากไล่ก้นมาแล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้า
<laughs>
ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ